ณดินแดนอีสานอันไกลโพ้น สายลมพัดพากลอน เรื่องราวของคำกลอนลาวจำปาสัก ตำนานที่ก่อร่างสร้างแผ่นดิน จากหยาดเหงื่อและปัญญาของเหล่าผู้กล้าหาญ การครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในช่วงที่ผืนแผ่นดินยังไร้ขอบเขตชัดเจน ผู้คนจากแดนไกลหลายเชื้อชาติ ได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาปักหลัด บ้างก็เพื่อแสวงหาความอุดมสมบูรณ์ บ้างก็เพื่อหลีกหนีภัยสงคราม ในบรรดาผู้คนเหล่านั้น มีกลุ่มหนึ่งที่มีหัวใจเปี่ยมด้วยศรัทธาในพุทธศาสนา และใฝ่ฝันถึงการสร้างบ้านแปลงเมืองให้เป็นปึกแผ่น ตำนานเล่าขานถึงเจ้าเมืองผู้ทรงภูมิปัญญาจากทางเหนือ ผู้ที่ปรารถนาจะขยายอำนาจและบารมีลงสู่แดนใต้ เขาได้ส่งราชทูตถือพระราชสารลงมายังหัวเมืองต่างๆ พร้อมด้วยคำมั่นสัญญาและคำขู่ที่จะพิชิต ซึ่งในเวลานั้น ดินแดนริมฝั่งโขงแห่งนี้ยังเป็นเพียงแว่นแคว้นเล็กๆ ที่กระจัดกระจาย แต่ละแห่งต่างก็มีผู้นำของตนเอง ในท่ามกลางความสับสนอลหม่านนี้เอง ได้บังเกิดผู้นำนามว่าเจ้าคำกลอน ชายหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์และความเด็ดเดี่ยว ท่านได้รวบรวมไพร่พลและหัวเมืองเล็กๆ เข้าเป็นปึกแผ่น ด้วยปัญญาอันเฉียบแหลม ท่านได้วางรากฐานการปกครอง สร้างสัมพันธไมตรีกับหัวเมืองใกล้เคียง และที่สำคัญยิ่งคือ ท่านได้อัญเชิญพระพุทธศาสนามาประดิษฐานอย่างมั่นคง เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน แต่การสร้างอาณาจักรย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย อุปสรรคนานับประการถาโถมเข้ามา ทั้งภัยธรรมชาติ การรุกรานจากข้าศึก และความขัดแย้งภายใน ทว่าเจ้าคำกลอนกลับไม่ย่อท้อ ท่านเปรียบเสมือนดั่งต้นโพใหญ่ที่หยั่งรากลึกในผืนแผ่นดิน ให้ร่มเงาแก่ผู้ที่เข้ามาพึ่งพิง ท่านได้สร้างวัดวาอารามขึ้นหลายแห่ง เป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์รวมชุมชน ชาวบ้านเชื่อว่าการสร้างบุญกุศลด้วยการสร้างวัด จะช่วยปกปักรักษาบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข เวลาล่วงเลยผ่านไป เจ้าคำกลอนได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับบ้านเมือง จนเป็นที่เลื่อมลือ ผู้คนต่างขนานนามดินแดนแห่งนี้ว่าจำปาสัก อันเป็นชื่อที่สื่อถึงดอกจำปาอันศักดิ์สิทธิ์และงดงาม ดุจดั่งความผาสุกที่เบ่งบานในดินแดนแห่งนี้ เรื่องราวของคำกลอนลาวจำปาสัก จึงไม่ใช่เพียงตำนานของเจ้าเมืองผู้เก่งกาจแต่เป็นเรื่องราวของความมานะพยายาม การรวมพลังของผู้คน และศรัทธาอันแรงกล้าในพุทธศาสนา ที่ได้หล่อหลอมรวมกันเป็นแผ่นดินอีสานอันอุดมสมบูรณ์ และเปี่ยมด้วยวัฒนธรรมอันล้ำค่า ให้ผู้คนในรุ่นหลังได้จดจำและภาคภูมิใจสืบไป